ปูม้าหอยแครง
เผ็ดน้อยพริกจะไม่ค่อยมีนะ <laughs> พริก
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFood Channel นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วงเวียนโลมาครับ อยู่ที่ยำร้านจกกีนะครับ ยำร้านนี้ขายดีมากๆนะทุกคน ยังจัดร้านไม่เสร็จลูกค้ามายืนรอหน้าร้านแล้วนะฮะ ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งของร้านยำที่ขายดีมากๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูการจัดร้าน และตลอดถึงการทำยำการขายหน้าร้านกันนะครับ
ได้ค่ะ วันนี้เล็บมือนางกับปลาหมึกไม่มีนะคะแม่ค้าลืมเอามาจากบ้าน แยกน้ำสักครู่นะคะ ได้ค่ะ
เอาดิไม่ได้ถ่าย
อาจารย์เพชร ยกร้านเลยไหมคะ
เดี๋ยวคนเมื่อยนานมากเลยถ่าย
ลมแรงขนตาหลุดแล้วหรือเปล่า จ๋า ปูม้าหอยแครงกุ้งสดค่ะ ถ้าเพิ่มอะไรบวกได้นะ เรารวมอะไรคะ
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
100 บาทค่ะยำไข่แมงดานะคะ
เอาไว้ไม่มีเหมือนตรงนั้นนะ ทีละอย่าง
จ้า แยกน้ำไหมคะราดไปเลยเนาะเผ็ดน้อยเนาะไม่เผ็ดเลย ค่ะ ได้ค่ะ ไม่รวมค่ะ ใช่ครับ
นัวมาก เผ็ดน้อยพริกจะไม่ค่อยมีนะ <laughs> พริก3 เม็ดนะ ไม่เผ็ดนะ
มีไหมเนี่ย โอ๊ตเอาน้ำตาลให้หน่อย
มันจะมาแบกอีก
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมนี่ฮะน้ำเปล่าอยู่นี่ แค่จะกินน้ำเปล่า มะนาวแท้จริงๆ บักหลายลูก
น้ำปลาร้าสูตรผีบอกอะค่ะ
ผีไม่บอกค่ะกระเทยบอก <laughs> ประชาเต้ ตัวเองแยกน้ำเนาะ
ตอน พอเหรอ มีที่ซื้อ4-5 คนที่จะซื้อได้ มายัง โอเค โอเค ไอ้ น้ำมัน ที่ ก็เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยคันนี้ออก
โอ้มา
เก็บร้านไหนเหนื่อยกว่ากัน
เก็บ
เก็บใช่ไหม ของพี่ตั้งเหนื่อยกว่าแล้ว
ตอนไปล้างนี่แหละโคตรเหนื่อยเลย
อ๋อตอนไปล้างเราไม่ได้ล้างไงคนนู้นล้าง
โอ้เซ็งชิบหายใช้คำนี้เลย
แต่ตอนเตรียมมากับตอนลงของอ่ะเหนื่อย
อันนี้ปูม้ากุ้ง ทะเลรวม อันนี้บินนี้ ค่ะ 210 บาทนะตัวเองพรุ่งนี้เพิ่มเมนู10 บาทช่วงมะนาวแพง10 บาทค่ะ
เพิ่มกล่องละ10 บาทก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ของลูกค้า ครับนี่ก็จะเป็นยำร้านจกกีนะฮะ ทุกคนยำได้น่ากินมากๆนะฮะทุกคนเขาใส่ของแบบเต็มๆเลยอันนี้กล่องนี้200นะทุกคน
นี่อะไร หอยหรือเปล่า ไม่หอยเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นไข่
อ๋อไข่ปลาหมึก
โอ้น้ำลายไหลละ
ไข่ปลาหมึกนี่กุ้งสด
หิว โอ้กุ้งสดด้วยโอ้หอมมากเลยไม่รู้ว่าใส่น้ำปลาอะไรนะแต่หอมมากๆเลยฮะทุกคน
ปู ไม่ปู
นี่แหละฮะยำจกกีนะครับผมซื้อมา200นะครับ แล้วก็มาดู texture ของยำนะครับน่ากินมากๆแล้วก็ใส่ให้เยอะด้วยนะครับมูลค่า200เนี่ยใส่หลายอย่างมากๆเลยผมยำใช้ยำรวมทะเลนะ ร้านที่ยำที่ดังนะมากเลยใน สะพานใหม่ชลบุรีนะครับอยู่แถวแถว โลมานะครับเรียกว่าวงเวียนโลมา
ถอยลงมาหน่อย
นะครับถอยลงมานิดหน่อยก็จะเจอ และนี่ก็คือยำร้านจกกีที่ผมพาทุกคนมาดูอยู่ที่สะพานใหม่ชลบุรีนะครับวงเวียนปลาโลมานะครับถอยลงมานิดนึงครับก็จะเจอครับตรงนี้รถจอดเยอะมากๆนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูช่อง SpeedFood Channel นะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ